สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์ร้าน Mali Cat Cafe คาเฟ่แมวที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่กันค่ะ ซึ่งร้านของเรานะคะจะอยู่ที่หน้าโรงแรมยูนิมานนั่นเองก็คือติดกับสี่แยกเมย่าเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นติงปาค่ะ สังเกตเห็นง่ายมากๆ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับร้านของเรานะคะ ร้านของเราเนี่ยโปร่งโล่งสบายเพราะว่าเป็นกระจกรอบด้าน อยู่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถชมความน่ารักของน้องแมวได้ค่ะ ส่วนอยู่ข้างในเนี่ยก็ดูน้องแมวไปด้วยดูวิวไปด้วยได้ค่ะ และในช่วงเย็นนะคะ ร้านของเราเนี่ยก็มีบาร์เล็กๆเปิดให้บริการสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากมานั่งชิลค่ะ ร้านของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ ถึง 5 ทุ่มเลย เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องจองคิวค่ะ และก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับน้องแมวนะคะ ก็สามารถดูข้อปฏิบัติก่อนเข้าไปเล่นได้ค่ะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจนะคะ4แพ็กเกจด้วยกันให้ลูกค้าทุกคนได้เลือกกันอีกด้วย แต่ละแพ็กเกจนะคะ ก็จะได้น้ำฟรีคนละ1แก้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะ add on อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสั่งที่บาร์ของเราได้เลยค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่มีบุตรหลานนะคะ อายุต่ำกว่า 1 ปีเนี่ยก็สามารถพาเข้าใช้บริการได้ฟรีเลยค่ะ ทางหน้าร้านก็มีไม้ตกแมวกับอาหารเปียกขายด้วย ถ้าใครอยากโดนแมวรุมเนี่ยต้องซื้อเข้าไปแบบพลาดไม่ได้เลยค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ก็มีล็อกเกอร์สำหรับเก็บรองเท้าให้กับลูกค้าทุกท่าน และยังมีถุงเท้าแจกฟรี ทั้งไซส์เด็กและก็ไซส์ผู้ใหญ่ไว้ให้บริการด้วยค่ะ เมื่อใส่ถุงเท้าแล้วนะคะ ก็มาล้างมือเตรียมตัวรับเครื่องดื่ม แล้วก็เข้าไปหาน้องแมวกันได้เลยค่ะ ที่ร้านของเรานะคะก็มีน้องแมวมาคอยให้ความน่ารักกันมากกว่า 50 ตัวเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งร้านของเรานะคะ ก็จะมีน้องแมว2สายพันธุ์ก็คือ British และ Scottish ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากมาเห็นภาพน้องแมว รวมตัวกันทานอาหารแบบอุ๊บปุ๊บอุ๊บปุ๊บแบบนี้เนี่ยเราแนะนำให้มาช่วงเที่ยง5โมงแล้วก็5ทุ่มค่ะ พนักงานแมวที่ร้านเรานะคะทำงานหนักกันเป็นอย่างมากค่ะ ลูกค้าเล่นอะไรนะคะ พนักงานของเราเล่นด้วยหมด คุณลูกค้าอยากจะกอดถ่ายรูปหรือว่าเล่นอะไรกับน้องแมวก็ได้นะคะ แต่ว่ารบกวนงดอุ้มน้องแมวนะคะ เพราะว่าบางทีน้องแมวเนี่ยอาจจะเกิดอาการตกใจกระโดดมาบาดเจ็บได้ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าน้องแมวร้านเราเนี่ยชอบนั่งตักมาก และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมัดใจน้องแมวอยากล่อซื้อน้องแมวเนี่ย เราแนะนำนะคะให้ซื้อเปียกๆหรือแมวเลียที่หน้าร้านของเรานะคะ ใส่จานมาแบบนี้เลยรับรองว่าแมวรุมแน่นอน ถ้าไม่เชื่อนะคะ ก็ดูจากภาพได้เลยค่ะนึกว่าเป็นดาราดังเลยนะเนี่ยสำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวในเชียงใหม่แล้วยังไม่รู้จะไปที่ไหนดี ก็อย่าลืมแวะมาเล่นน้องแมวได้ที่ Mali Cat Cafe นะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม Walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องจอง น้องๆรอให้จกพุงกันเพียบเลย